สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำเมนูเบอร์เกอร์แบบง่ายๆนะคะ แต่มีความหลากหลาย จริงๆแล้วในการทำเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหลักๆนะคะ ที่เป็นองค์ประกอบหลักอยู่ไม่กี่อย่าง ก็ได้แก่ขนมปังนะคะ ขนมปังของเรานะคะ ก็สามารถใช้ขนมปังที่มีความหลากหลาย หรือไซส์นะคะ ขนาดที่แตกต่างกันนะคะ อย่างของอาจารย์วันนี้ที่เตรียมมาก็จะมีขนาดกลางขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ผักนะคะ สามารถใช้ผักที่หลากหลาย แล้วก็ตัวเนื้อนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเบอร์เกอร์สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือตัวเนื้อนะคะ เราจะใช้เนื้อที่เป็นแบบดั้งเดิมนะคะ ก็คือมีความหนานะคะ แล้วก็มีความจุยซี่นะคะ มีความฉ่ำน้ำ แบบที่สองนะคะ เราเรียกว่า smash burger นะคะ ซึ่ง smash burger ก็จะเป็นแบบบางกรอบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์เกอร์แบบบางนะคะ แล้วพอเราย่างก็จะออกกรอบๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้าง แต่นะคะเมนูของเบอร์เกอร์ที่แตกต่างนะคะ ก็ เกิดจากการใช้เรียกว่าตัวท็อปปิ้งแล้วกันนะคะ วัตถุดิบอื่นที่มีความแตกต่างกัน เช่นใช้สับปะรด ใช้ไข่นะคะ ใช้สับปะรดก็เป็น pineapple burger ใช้ไข่ก็จะเป็น breakfast burger แล้วก็อาจจะมีตัวเบคอนนะคะ ผสมผสานขึ้นมา หรือแม้แต่ chili cheese นะคะอ๋อขอโทษค่ะ <laughs> chili นะคะ chili beef burger นะคะ เราก็จะเอาตัวเนื้อบดมาผัดใส่ซอส แล้วก็ใส่พริกนะคะ แล้วก็เมนูอีกเมนูสุดท้ายอีกเมนูหนึ่งที่ โดยตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจก็คือตัวมินิเบอร์เกอร์นะคะ มินิเบอร์เกอร์เราก็จะใช้ไซส์ที่เล็กลง แล้วก็มีเนื้อขนาดที่เล็กลงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมานะคะ ย่างวัตถุดิบหลักก่อน แล้วเรามาประกอบให้เป็นเมนูที่แตกต่าง โดยใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันนะคะ ในส่วนของ Smash Burger นะคะ น้ำหนักเราจะน้อยกว่าเบอร์เกอร์แบบดั้งเดิมนะคะ อันนี้อาจารย์จะใช้ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ในการ smash นะคะ ก็คือทำให้มันบางกรอบเนี่ย เราสามารถทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือกดให้บางในกระทะตอนที่ย่างเลย หรือกดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ อาจารย์จะลองกดให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ แล้วก็ใช้ตัวกดง่ายๆนะคะ ก็อะไรก็ได้นะคะที่มีอยู่ อาจารย์ใช้ตัวนี้กดแล้วกันนะคะ กดให้มันแบนๆนะคะ แล้วก็ค่อยไปย่าง มันก็จะ เอ่อ ง่ายขึ้นนะคะ นี่กดแล้วนะคะ เราก็จะได้ เบอร์เกอร์ที่เป็นแผ่นบางที่มีลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไปย่าง หรือจะกดในกระทะเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปย่างกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างองค์ประกอบหลักนะคะ ก็คือตัวเนื้อนะคะ วันนี้อาจารย์จะย่างทั้งเบอร์เกอร์ทั้งสองแบบนะคะ ขอเนื้อนี่ค่ะ เตาย่างนะคะ แล้วก็ ตัว smash นะคะ อย่างที่บอกก็คือตัว smash ทำได้สองแบบนะคะ ก็คืออาจารย์ smash ไว้ก่อน แล้วก็ มาย่าง แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์อีกหนึ่งจะ smash บนกระทะเลยนะคะ นี่นี่นะคะ ขอตัวแม่ค่ะ ขอตัว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ smash บนกระทะเลยนะคะ แล้วปั้นนะคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ เท่ากันทุก ทุกก้อนนะคะ แล้วก็ ปึ๊บนะคะ ก็จะทำยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้แรงเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ สแมชไว้ก่อนได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเบอร์เกอร์ที่บางแล้วก็กรอบนะคะ แบบบางแล้วก็กรอบนี่นะคะ โอเค นะคะ ส่วนไข่ที่เห็นนี่นะคะ อาจารย์จะทำเบอร์เกอร์ที่เรียกว่า breakfast burger ก็คือจะมีไข่ นะคะ มีไข่ เป็นท็อปปิ้งนะคะ เป็นไข่อยู่บนท็อปปิ้ง นะคะ ทีนี้มันมีบางสูตรนะคะ ตัว smash burger เนี่ยเขาจะใช้หัวหอมนะนะคะ หัวหอมที่สไลด์บางๆนะคะ อ่าใส่เข้าไปนะคะ ย่างไปพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้อุ้ย <laughs> นะคะ ไข่เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ ไข่ แล้วก็ ตัว smash นะคะ อ๋ออันนี้ขอโทษทีอันนี้ตัว smash แบบบางกรอบนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นแบบหนานะคะ แบบหนานุ่มแบบจุยซี่ เราจะไม่ใช้ทัพพีกดนะคะ เพราะมันจะทำให้น้ำในเนื้อออกมา จะทำให้ความจุยซี่นะมันหายไป เราจะย่างแล้วเราก็จนสุกเราถึงจะพลิกอีกด้านหนึ่ง แต่กรณีที่เป็น smash burger เนี่ย เราต้องการความกรอบบางกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องที่น้ำจะออกจากเนื้อนะคะ โอเค ส่วนอันนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ ในต่างประเทศก็นิยมทำกันนะคะ ก็คือย่างหัวหอมไปพร้อมกับการย่างเนื้อนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ double ขออีกอันนึงค่ะ นะคะ เป็น smash แบบ double นะคะ โอเค แล้วก็ชีสนะคะ ถ้าเราชอบชีสเราก็นะคะ ใส่ชีสปึ๊บ นี่ได้แล้วนะคะ อันนี้ โอเคนะคะ ชีสนะคะ ปึ๊บ นะคะ อ่า อีกอันนึงค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรอ รอตัวนี้ เดี๋ยวถือไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวเนื้อเราก็ไปประกอบนะคะ ใส่ท็อปปิ้งที่แตกต่างกัน ก็จะได้เมนูที่แตกต่างกันนะคะอ๋อลืมไป นี่ค่ะ ต้องมีตัวช่วยนะคะ ต้องมีตัวช่วย จะทำให้ชีสเนี่ยนะคะ เยิ้มนะคะ ที่อีกอันหนึ่งนี่โอ้นะคะ ชีสเยิ้มนะคะ น่าทานมากนะคะ ส่วนในที่ฝาครอบชีสเนี่ยทำเองนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้ที่สุกแล้ววางประกบนะคะ ก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีหัวหอมนะคะ ขอจานค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปประกอบรอให้เย็นนิดนึงก็ไปประกอบบนขนมปังนะคะ อ่าไหนดูอ่านะคะ ชีสเยิ้มนะคะ ชีสเยิ้มแป๊บหนึ่งนะคะ ต้อง smash อีกอันอันนี้นะคะ ใส่ชีสนะคะปึ๊บนะคะ ไอชีสเนี่ยเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า อันนี้เป็น double cheese นะคะ double cheese smash เบอร์เกอร์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ้าว ไข่ดาวของเรานะคะ ได้แล้วนะคะ ไข่ดาวนะคะ breakfast burger ของเราอ่าองค์ประกอบของเรา เดี๋ยวรออีกอันนึงนะคะ ได้หรือยังเอ่ย โอ้ ว้าว นะคะ เออ น่าทานมากนะคะ ส่วนที่ครอบนี้นะคะ ไปหาถ้วยนะคะ ร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ที่ที่จับฝาหม้อนะคะ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านอุปกรณ์ให้เขาขันน็อตให้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราจะย่างตัวท็อปปิ้งนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะทำเมนูประมาณไหนนะคะอันนี้ก็จะเราจะใช้เบคอนนะคะ เรามีเบคอนสองแบบนะคะ เป็นเบคอนแบบ กลมนะคะ แล้วก็เป็นเบคอนแบบชิ้นยาวๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเนื่องจากวันนี้เราทำหลายเมนูนะคะ อาจารย์ก็จะย่างผักไปด้วยเลยนะคะ วันนี้เราจะมี pineapple นะคะ สับปะรดนะคะ เบอร์เกอร์นะคะ สับปะรดนะคะ เราก็ใช้สับปะรดกระป๋องนะคะ ย่างนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะมีหัวหอมย่างนะคะ เราใช้ นี่นะคะ หัวหอมย่างแล้วก็เราจะใช้หอมสไลด์ย่าง ด้วยนะคะ หอมสไลด์ย่างนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นเต๋านะคะ ย่างเพื่อที่จะเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะ ส่วนหอมสดสไลด์บางๆ เราสามารถที่จะใช้เป็นองค์ประกอบได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องย่างนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตัวท็อปปิ้งนะคะ ที่จะเอามา เพิ่มเติมในส่วนของเมนูนะคะ เมนูที่แตกต่าง เราสามารถนะคะสร้างสรรค์เมนูต่างๆได้นะคะ ซึ่ง ตัวองค์ประกอบหลักก็คือเป็นตัวขนมปังเนาะตัวซอสแล้วก็ตัวเนื้อนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ซึ่งผักก็มีทั้งแบบผักสด ผักแตงกวาดองพริกดองนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะทำเมนูแบบไหนนะคะ หรือผู้บริโภคนะคะ ลูกค้าอาจจะเลือกท็อปปิ้งเองก็ได้นะคะ ว่าจะใส่อะไรเข้าไปนะคะ เราอาจจะทำตัว ตัวเมนูหลักนะคะ ให้เหมือนเหมือนกันแล้วก็ เปลี่ยนตัวท็อปปิ้งแล้วให้ให้ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอนะคะ ตัว หอมย่างนิดนึงนะคะ หอมย่างนี่เป็นตัว ทำให้รสชาตินะคะ เป็นตัวที่เพิ่มรสชาติได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ทำให้ มีรสหวานนะคะ จากผักนะคะ แล้วก็หอม มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอม เหมาะกับเนื้อโคมากนะคะ เหมาะกับเนื้อโคมาก นะคะ แล้วก็ย่างนะคะ จนเป็นสีน้ำตาลนะคะ จนสีน้ำแต่ไม่ไหม้นะคะ เป็นสีน้ำตาล ก็นะคะ อันนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ สีประมาณนี้นะคะ หอมนะคะ หอม นี่นะคะ เอาไว้นะคะ ส่วนที่เป็นแบบเต๋านะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะสำหรับเมนูนี้ อ่าสับปะรดได้แล้วนะคะ สับปะรด เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า Pineapple Burger นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อันนี้ ส่วนหอมย่างนะคะ เกือบได้ละอีกนิดนึงนะคะ หอมย่างก็จะการที่เราทำหอมให้สุกเนี่ยนะคะ มันเป็นการลดกลิ่นฉุน หลายๆคนก็ไม่ชอบกลิ่นฉุนของหัวหอมนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็จะเผ็ด ถ้าถ้าเราทานตอนที่มันดิบอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเราทำให้สุกมันก็จะหวานแล้วก็หอมนะคะ นี่นะคะ นี่ หอม ผู้ชมทางบ้านไม่ได้กลิ่นนะคะ <laughs> คนย่างได้กลิ่นนะคะ หอมมากนะคะ อาจารย์ชอบนะคะ มันไม่ไหม้นิดนึงเนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นกระเทียมเจียวนะคะ โอเค เราได้นะคะ องค์ประกอบของผักผักย่างแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าองค์ประกอบเกือบจะเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ทีนี้เราก็จะมาประกอบนะคะ มาประกอบกันให้เป็นเบอร์เกอร์ชนิดต่างๆ เมนูต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็หลังจากที่เราได้ส่วนประกอบทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างกันนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกก็คือเป็น Double Cheese Smash Burger นะคะ อันดับแรกเลยก็คือซอสอเนกประสงค์ของเรานี่เองก็คือซอสนี้ก็คือมีส่วนผสมของมัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ด จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ผักนะคะ นิดนึงนะคะรึบเพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่แตงกวาดองก่อนนะคะ beef นะคะ มัสตาร์ดกับแตงกวาดองนี่เข้ากันเข้ากันนะคะ แล้วก็ double smash นะคะ double cheese แล้วใส่อะไรอีกคะพี่น้อย หอมผัดค่ะ หอมผัดนะ เราจะใช้หอมผัดนะคะ นี่เลยตัวที่ทำให้หอมนะคะ พริกดองอ่ะใส่พริกดองด้วยนะคะ ชอบเผ็ดนะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ ฟ้า นี่ ก็ใส่ซอส ตึ้ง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 ซอสแดงของเราตามด้วยซอสขาวอีกนิดนึงนะคะ หรือเรื่องของซอสเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะ ถ้าใครมีสูตรลับเฉพาะก็สามารถที่จะ apply ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ Double Cheese นะคะ Smash Burger เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมนูแรกของเรานะคะ โอเค เมนูถัดไปนะคะ ก็คือเราตั้งชื่อว่า Pineapple Burger นะคะ Pineapple Burger ก็ง่ายๆ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือขนมปังนะคะ ใส่ซอสที่มีมัสตาร์ด เพราะว่ามัสตาร์ดเนี่ยนะคะทำให้รสเผ็ดร้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ pineapple นะคะ ก็คือสับปะรดนะคะ สับปะรดนะคะ จากนั้นก็นะคะอ่านี่ชีสเบอร์เกอร์ของเราปึ๊บนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้เราก็จะแต่งจานด้วยนะคะ หอมสดแต่สไลด์บางๆนะคะ สไลด์บางนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศสดนะคะมะเขือเทศสด จากนั้นนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะสร้างสรรค์เมนูใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเมนูของเรานะคะอ่าอันนี้อาจจะใส่แค่ซอสแดงอย่างเดียวก็ได้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ pineapple นะคะเบอร์เกอร์น่าเป็นไงคะมีสับปะรดนะคะเป็นองค์ประกอบอยู่ฐานข้างล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นความน่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งค่ะต่อไปก็คือ onion smash burger นะคะ นี่ไม่มีง่ายนิดเดียวนะคะเหมือนเดิมนะคะซอส ผักค่ะพี่หน่อยเอาอันนี้ก็ได้นะคะ ผักนิดนึงนะคะแล้วก็นี่ค่ะแตงกวาดองอุ้ยของสำคัญนะคะลืมได้อย่างไรนะคะตัวแตงกวาดองอ่ะกับมัสตาร์ดนี่มันจะเข้ากับเนื้อจริงๆเลยนะคะ นะคะอันนี้นะคะก็คือเป็น double smash ก็คือเป็นแบบบางกรอบแล้วก็มีหัวหอมสไลด์นะคะย่างไปพร้อมกับเนื้อจำได้ไหมคะที่อาจารย์ย่างเมื่อกี้นะคะ เติมลงมาเลยนะคะจากนั้นนะคะใส่มะเขือเทศมะเขือเทศนะคะจากนั้นก็ เติมซอส เข้าไปอีกนิดนึงนะคะถ้านะคะจะใส่พริกดองด้วยก็ได้นะคะเติมพริกดองเข้าไปหน่อยนะคะแล้วแต่นะคะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า เอ่ออย่างตัวท็อปปิ้งเนี่ยให้ลูกค้าเลือกก็ได้ว่าอยากจะได้ตัวท็อปปิ้งแบบไหนนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนาะมีความชอบที่หลากหลายแตกต่างกันนะคะ ปึ๊บการที่เราเอาซอสใส่ที่ฝานะคะบางครั้งถ้าเราราดซอสลงตรงนี้เลยบางทีมันก็จะดูเลอะๆนิดนึงนะคะ ปึ๊บนะคะเสร็จแล้วนะคะ Onion Smash Burger ก็คือ เบอร์เกอร์หัวหอมแบบบางกรอบนะคะแล้วก็ใส่ชีสด้วยนะอันนี้ใส่ชีสด้วยนะคะเป็นไงคะน่าทานไหมอืมนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่อาจารย์ชอบมากก็คือมินิเบอร์เกอร์นะคะตัวมินิเบอร์เกอร์อาจารย์ชอบกินไซส์เล็กๆนะคะทีนี้ตัวมินิเบอร์เกอร์ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าทำไซส์ให้มันมีขนาดเล็ก จะได้ทานได้ง่ายๆแล้วก็ทานได้สองอันนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นอันแรกนะคะ มินิเบอร์เกอร์ขอผักค่ะพี่หน่อยขอผักนะ มินิก็ต้องผักมินิด้วยเนาะผักก็ต้องเล็กๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะอันที่หนึ่งก็คือเป็นตัวเบอร์เกอร์แบบธรรมดานะคะ ใส่เข้ามาแล้วก็ใส่ผักแล้วแต่เราอยากจะใส่ผักอะไรเดี๋ยวอันนี้นะคะอาจารย์จะใช้หัวหอมผัดที่เป็นลูกเต๋านะคะแต่ว่าอาจารย์จะใช้ตัวซอสเนื้อนะคะที่เป็นสไตล์ ผัดใส่ซอสแดงแล้วก็ใส่พริกเข้าไปหน่อยนึงก็จะมีรสเผ็ดจัดจ้านเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงตรงนี้นะคะเพิ่ม ก็เป็นสไตล์ chili เบอร์เกอร์เนาะเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะใส่หอมที่เป็นลูกเต๋านิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่เบคอนก็ได้นะคะใส่เบคอนไปอีกก็ได้นะคะ ตึ๊บแล้วก็ นี่เลยนะคะ ฝา ก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสนะคะเบอร์เกอร์ของเรานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสไตล์มินิเบอร์เกอร์ส่วนอันที่สองนะคะจะเป็น double cheese smash เบอร์เกอร์นะคะ double cheese smash เบอร์เกอร์นะคะที่เราย่างไว้แล้วนะคะ ตัว smash ตรงนี้นะคะเราจะชอบผักดองนะคะแตงกวาดองพริกดองนะคะเราอาจจะใช้แตงกวาดองพริกดองหรืออาจจะใช้หัวหอมสไลด์แต่ว่าอาจารย์ชอบแบบบางๆมันจะได้ไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่ฉุนมากนะคะแต่ว่าอันนี้จะขอใช้ ผักดองแล้วกันเนาะใช้แตงกวาดองนะใช้แตงกวาดองแล้วก็ใส่พริกดองด้วย นิดนึงใส่พริกดองนิดนึงนะคะให้มันมีแบบรสชาติที่แบบก็ไม่ได้ถึงกับเผ็ดนะคะแต่ก็มีรสชาติที่เข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวซอสนะคะเพิ่มซอสอีกนิดนึงนะคะ ตัวมินิเบอร์เกอร์น่าสนใจไหมคะ นี่นะคะ เวลากินก็ง่ายด้วยนะคะแล้วก็ทำเป็นอาหารเบรกก็ได้ก็คือไม่ไม่หนักจนเกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอีกเมนูหนึ่งนะคะที่น่าสนใจที่คิดว่าน่าจะทำขายได้นะคะ โอเคถ้าเราเอาไปจัดใส่กล่องเบรกมันก็จะพอดีสวยงามนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือเป็นมินิเบอร์เกอร์นะคะ